ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Scrambler นะครับ ติดตั้ง โช้ค Andreani นะฮะ แกน Cartridge Andreani นะฮะมา service นะครับ มีอาการรั่วซึมนะครับ โช้คหน้านะครับ หรือว่าโช้คที่เป็นคู่นะควรจะทำเป็นคู่นะไม่ควรที่จะทำทีละข้างเพราะว่า วันไหนวันหนึ่งเดี๋ยวคุณก็ต้องทำอีกนะครับ มันจะเสียไล่ๆกันในระยะเวลาอันไม่ช้าไม่นานนี่แหละ ถ้าเกิดว่ามันอายุการใช้งานแบบว่า มีสักสองปีแล้วนะ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับนี่ก็เป็นชิ้นส่วนภายในโช้คนะมีชุด Cartridge มีอะไร แต่ service ชุด Cartridge ก็ต้องเข้าร้านที่มีความรู้ความชำนาญนะครับ เพราะว่าข้างในมันมีเข็มนะครับ ถ้าคุณทำเข็มหายทำสปริงหาย game over เลยนะครับ โช้คตัวนั้นก็จะไม่สามารถที่จะปรับได้อีกเลยนะ ล่าสุดเจอมาในของอะไร Monster แปดสองหนึ่งนะครับ ติดตั้งมาแปลกๆนะฮะ ชุด Cartridge ไม่ได้เกาะอยู่บนฝาไม่ว่านะฮะ สปริงไม่มีนะฮะ ก็ซื้อมือสองมือสามมาก็เช็คนิดนึงนะครับ ดูข้างนอกแทบไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่าหัวปรับมันก็ยังปรับได้นะ แต่ว่าปรับแล้วมันไม่หนืดนะครับ ปรับแล้วมันจะจมอย่างเดียวนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็ service น้ำมันนะครับ เปลี่ยนซีลชุดซ่อมนะครับ ครับฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับ นี่คือปลอกของโช้คนะครับ จะมีสารเคลือบอยู่นะครับ อันนี้ยังปกติดีนะครับ แต่ชิ้นนี้เนี่ย ที่เคลือบไว้ตามผิวนะครับ ของแหวนตัวนี้หมดแทบจะหมดแล้วฮะเหลืออยู่นิดเดียวนะครับ จริงๆมันจะต้องมีสีแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เงาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานที่ ขาดการดูแลรักษานะครับ ครับนี่คือน้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับ สี แล้วก็ความหนืดนะครับ แตกต่างกันของเก่าชัดเจนนะครับ ชุด Cartridge นี้ต้องการน้ำมันที่ ตรงเบอร์นะครับ ถ้าเราไปเพี้ยนเบอร์มันเนี่ย ชุด Cartridge ก็จะ ปรับแล้วไม่นุ่มฮะแข็งไปอ่อนไปนะครับ ครับก็ ซ่อมเรียบร้อยนะครับ เซ็ตน้ำมันเรียบร้อยนะครับ สำหรับโช้คหน้าของ Ducati Scrambler นะติดตั้ง ชุด Cartridge ของ Andreani มานะครับ ก็ได้รับการปรับเซตอย่างถูกต้องนะครับ ไม่มั่วนะครับ เบอร์น้ำมันห้ามผิดชิ้นส่วนห้ามหายนะครับ หายนี่ไร้ค่าเลยนะครับ เจอมาหลายต้นนะ บางคนได้ Ohlins มาอย่านึกว่าจะดีใจนะครับ ถ้าภายในไม่มีสปริงไม่มีเข็มปรับมานี่ก็ก็เท่านั้นนะ ปรับอะไรไม่ได้นะครับ เด้งอย่างเดียวนะครับ Andreani ก็เช่นกันนะครับ ประกอบมาไม่ถูกทำ service ร้านที่ไม่ชำนาญมาเขาทำสปริงกับทำเข็มของคุณหายนี่เรียบร้อยเลยนะครับ bye bye เลยนะครับ ครับก็ทำการติดตั้งใส่แผงคอนะครับ แล้วก็ทำการไข torque นะครับ ตัวนี้ไข ตามมาตรฐานนะครับ อย่า over torque นะครับ แผงคอบอบบางนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมโช้คหน้านะครับ Ducati Scrambler นะครับ เปลี่ยนซีลเซ็ตน้ำมันนะครับ ของ Ohlins นะครับ ตามมาตรฐานนะครับที่ Andreani Request ไว้นะครับ โช้ค Andreani ต้องปรับเซ็ตและซ่อมบำรุงนะครับด้วยช่างผู้ชำนาญงานเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณมั่วนะ บอกเลยว่ามีชิ้นส่วนหายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลอง ให้เจ้าของได้ทดสอบความนุ่มนวลดูนะครับ ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ Subscribe นะครับ เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปดีๆก่อนใคร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ